เดี๋ยวอย่าเพิ่ง สำหรับวันนี้เราฝึกอะไรลูกการงานเชื่อมแก๊สนะใบงานนี้เราเป็นการฝึก
ก็เดี๋ยว
การสร้างบ่อหลอมละลายอาจารย์เปิดแก๊สเปิดเปิดแก๊สที่หนึ่งเอาเวลาจุดหันไป ลมมันแรง
นั่นทำไมมันได้ยินเสียงเนี้ย
อ่าออกซิเจนลูกออกซิเจนออกซิเจน
เหี้ยมันเดินผ่านแล้ว ใช่เลย น่าเกลียดนะ
อ่าปิดแล้วลูกนะ แล้วปิดอ่าแล้ว ต่อไปไม่ต้องทำอะไรอะเซทิลีนอีกแล้วนะ control แค่ออกซิเจน ปรับเร็วกลาง
โอ้ยเสียตา
อ่าได้แล้ว จานหนึ่งอ่าเสร็จแล้วที่จุดแก๊ส
ตีบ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 
spark lighter ก็ เกี่ยวไว้ข้างบนนะ อ่า เสร็จแล้วเตรียมชิ้นงานที่เราจะเชื่อมนะที่เราขีดเป็นเส้นตรงสองเส้นนะ การฝึกสร้างบ่อหลอมละลายให้เราสร้างบ่อหลอมละลาย ชิ้นงานให้เป็นก่อนอาทิตย์ถัดไปพอสร้างบ่อหลอมละลายเป็นอาจารย์ถึงให้เติมลวดโอเคนะอ่าอาจารย์ฝึกอ่า แต่ต้องสวมแว่นนิดหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวนะ
การไม่เอาเทียบด้วยเลยอะ
เดินอาจารย์ อ่ะ อ่ะ
กล้องกูชัดอ่ะ
โอ้ มันรัดไม่ดีลูก อ่านักเรียนนะ
มีไว้จำกัดเขาติด
อาจารย์ขอแว่นอ่ะ แต่เวลาเชื่อมเราก็ต้องใส่แว่นสวมแว่นไหนอาจารย์ขออันหนึ่งลูกสร้างบ่อหลายแว่นตาอันที่มันแม่นหน่อยแว่นตา
แดง
อ่ะ
ไปตาย
นี่ลอยแล้ว นี่ลอยแล้วเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะ เราเผา preheat ชิ้นงานนะมันจะมีความชื้นก่อนใช่ไหมลูกอันนี้เราปรับเร็วกลาง preheat อุ่นชิ้นงาน อ่ะ เราตั้งมุมประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบห้านะ เผาชิ้นงานให้ร้อนละลาย นะ แล้วก็ใส่
ตายเลยข้างใน ยิ่งมองยิ่งเสียตาม
ไม่เป็นไรหรอก แสบตาแล้วไอ้เหี้ย
ยิ่งมองยิ่งเสีย
วันนั้นวันที่เชื่อมันนั้นไอ้เหี้ยจะไปกับกับน็อกอ่ะ
เที่ยวเหมือนเลยเลย
เหี้ยน้ำตาไหล แล้วของเจ้าพ่อสอน สอนตั้ง
มือนิ่งๆลูก
ลงเลยไหนลอยหมด ลอย
ลอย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 เลย
ลองมอง
ยิ้มอาจารย์เป็นไง ใช่ รอแล้วรอแล้ว ตอนนี้เริ่มมองไม่เห็นแล้วครับอาจารย์
ข้าวไปไหนวะ ลองนะลอง ซ้ายไหม
ต้องมีสมาธิลูกนะ
เอ็มเดิน ไปกูเนี่ย
แซวดิแซว แซวดิ
ถึงไหน เอาไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยบอกช้าไปรู้หรือเปล่าตอนที่กูแม่งใช้อยู่ แม่งขาวอ่ะ
อ่า อันนี้เสร็จแล้วอ่าอาจารย์ก็ปิดแก๊สก่อนนะลูก
คอใครไม่รู้อ่ะ
อ่า แล้วแล้วค่อยปิดเซตออกซิเจน อ่านี่จารย์ก็จะเขี่ย
เดี๋ยวแล้ว
อ่าถ่ายดูใกล้ๆลูกอันนี้ก็คือ เป็นการหัดสร้างบ่อหลอมละลายนะลูกนะชิ้นงานเราก็จะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็เดินอีกแนว
มีแก้ครับ
นะ โอเคนะนี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวให้พวกเราฝึกสองแนวก่อนที่จะเชื่อมจริงเอาเศษมาลองก่อนโอเคนะ
ครับ
โอเคนะอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็นักศึกษานะครับ มาเรียนงานเชื่อมแก๊สวันนี้เราให้ ฝึกหัดสร้างบ่อหลอมละลายนะครับอันนี้ก็นักศึกษาเขาเทสทดลองก่อนนะครับก่อนจะ ก่อนจะปฏิบัติงานจริงอันนี้ก็เอาเศษมาลองก่อนนะครับนักศึกษาหญิงนักศึกษาชายก็มาเรียนแผนกช่างเชื่อมได้นะครับ นี่นักศึกษาเขามาเทสนี่เป็นนักศึกษาหญิงนะครับเนี่ย ครับนี่ทดลองปฏิบัติดู ครับ ทุกครั้งนะเวลาทำงานต้องสวมแว่นตานะครับ อันนี้หัดสร้างบ่อหลอมละลายก่อนนะครับยังไม่ต้องเติมลวดนะครับ ฝึก สร้างบ่อหลอมละลายให้ได้พอสร้างบ่อหลอมละลายเปลี่ยนแล้วค่อย ไปงานต่อไปค่อยเติมลวดเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นเป็นนักศึกษาปวชหนึ่งนะครับนักศึกษาหญิงนะครับทดลอง เห็นไหมครับผู้หญิงก็เรียนได้ อ่าลูกสาวมองกล้องหน่อย อ่านี่ก็ นักศึกษาชายบ้างนะครับอันนี้เขาฝึกหัดสร้างบ่อหลอมละลายนะครับนี่ก็กำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับ เราปรับเกลียวได้แล้วนะเป็นเกลียวกลางนะนี่ยังไม่ต้องเติมลวดนะครับ เป็นการฝึกทักษะก่อนนะ เป็นการ สร้างบ่อหลอมละลายนะครับงานเชื่อมแก๊สนั้นเหมาะสำหรับงานบางนะครับนี่ยังยังไม่ได้เติมลวดนะครับ ให้ฝึกทักษะพื้นฐานก่อนนะครับ หัดสร้างบ่อหลอมละลายนะให้ให้ทำกันสองแนวนะครับ ให้ฝึกก่อน พอสร้างบ่อหลอมละลายเป็นนะครับอาทิตย์ถัดไปใบงานต่อไปนะเราก็ให้หัด หัดเติมลวดแล้วนะครับเดินแนวท่าราบเติมลวดนะครับ อ่าไปดูใกล้ๆนะครับอ่า ผลงานเขานะครับ นี่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ